ตื่นตื่นตื่นพวก fake news อย่ามั่วมากครับ เดี๋ยวระวังตำรวจจับ
ครับ
คุณนพดลจับกระแสณเวลานี้รู้สึกเป็นห่วงหรือกังวลความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนมากน้อยขนาดไหนเริ่มมีการพูดกันนะระวังจะเสียเกาะกูดอย่าไปยกให้เขาสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเขียนเอาไว้ชัดเจนแล้วนะอย่าไปมอบให้เขาประเมินสถานการณ์แล้วเป็นยังไงครับคุณนพดลครับ
ครับ ครับ สถานการณ์ก็อยู่ในชั้นที่ควบคุมได้นะผมว่าก็ต้องชี้แจงมีคนเข้าใจผิดพอสมควร ว่าจะเสียเกาะกูดหรือไม่นะครับแต่เราก็ต้องชี้แจงต่อไปเพราะว่ามันไม่เสียเกาะกูดเกาะกูดยังเป็นอำเภอหนึ่งของประเทศไทยอยู่แล้วขณะเดียวกันเกาะกูดเป็นของไทยตามที่คุณวราวิทย์พูดก็คืออนุสัญญา สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปี 1907 เพราะฉะนั้นไม่ได้กังวลใดๆนะครับ
ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆในอำนาจอธิปไตยเหนือเกาะกูดแน่นอนถูกต้องไหมครับคุณนพดล
ถูกต้องครับ
ทีนี้ก็ลองมาฟังข่าวสมัยลุงตู่ดูนะครับ จะได้รู้
เจรจาระบุไว้ชัดเจนค่ะในตัว MOU นะคะว่าพื้นที่ OCA เหนือเส้นละติจูด 11 องศาเหนือให้แบ่งเขตทางทะเล ส่วนพื้นที่ OCA ใต้เส้นละติจูดที่ 11 องศาเหนือให้พัฒนาพื้นที่ดังกล่าวร่วมกัน ทั้งนี้ให้ดำเนินการทั้งสองส่วนไปพร้อมกันโดยไม่อาจแบ่งแยกได้ ใช้คำว่า indivisible package นะคะหมายความว่ายังไงต้องคุยทั้งสองเรื่อง ส่วนการเจรจาที่ผ่านมานะคะกระทรวงประเทศไม่ได้นิ่งนอนดายนะคะเรามีการดำเนินการตลอดเวลา แต่ว่าการดำเนินการเนี่ยแน่นอนเจรจาเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ที่เรามีกับไทยกับกัมพูชานะคะโดยที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะคะเราจะมียุคที่ความสัมพันธ์ดีมากนะคะกับยุคที่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าเราเป็นเพื่อนบ้านนะคะเรารู้จักกันดีมาก เรารู้ซึ่งกันและกันนะคะมันก็เลยมีอย่างนี้แหละค่ะเหมือนคนในครอบครัวนะคะเราก็จะมีปากเสียงกันเล็กน้อยแต่ว่าเราก็ยังรักกันใช่ไหมคะ
Prolongation เนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระบุว่า
การยืดออกไปของฝั่งเนี่ย
การคุยและเจรจากันต้องมองไปไกลกว่าเรื่องของกฎหมาย
แต่การเจรจาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะ มันไม่ใช่สักแต่ว่าเอากฎหมายไปพูดกันอย่างเดียวแล้วก็ไปยันกัน มันต้องมีทีท่าบรรยากาศทางการเมือง นะครับหรือ มันต้องมี connection ที่คุยกันว่าเราควรจะกำหนดกรอบยังไงคือเขาก็มีความไม่ไว้วางใจเราลองไปอ่านประวัติศาสตร์เขมรเนี่ยเรายังไงเรามีอิทธิพลเหนือประเทศเขาเยอะนะ ในอดีตอ่ะเขาก็คงมีความไม่ไว้วางใจมันเป็นเรื่องปกตินะ แต่ถ้าเรายึดถือหลักการของความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเนี่ยยึดถือหลักในกฎหมายของประเทศซึ่งอาจจะยืดหยุ่นกันได้เพราะเมื่อกี้เราใช้ว่า maximum claim maximum claim นี่เคลมสูงสุดนะ เราไม่ได้บอกใครถูกใครผิดนะแต่มันผูกพันเรา ของเราเนี่ยพอไปขึ้นศาลกันแล้วเนี่ยหรืออะไรอ่ะมันอกสั่นขวัญแขวนนะ อย่างที่เราผ่านมาเนี่ยแล้วเราก็อาจจะไม่ชอบหมายถึงมันมีผล นึกออกไหมครับหลังจากนั้นน่ะ มันมีผลว่ามันทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันได้นั่นก็ต้องเป็นเรื่องที่เราสังวรเหมือนกันว่าไม่ใช่อะไรก็ไปขึ้นศาล
ผมเองก็
อดีตปลัดกระทรวงพลังงานเล่าถึงการเจรจาระหว่างไทยและมาเลเซีย
ถือว่า
เรื่องพื้นที่ใต้ทะเลบริเวณไหล่ทวีปในอ่าวไทย ที่บรรลุผลสำเร็จ กลายเป็นพื้นที่พัฒนาร่วม และนำก๊าซธรรมชาติขึ้นมาใช้ได้
คือมันต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะ หรืออย่างเรื่องง่ายๆถ้าประเทศสองประเทศเถียงกันว่า headquarter จะไปตั้งที่ไหนออฟฟิศ องค์กรร่วมจะตั้งที่ไหนเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาอีก5 ปีแล้วนะท่านนายกท่านอนันต์บอกว่า เราต้องการ headquarter หรือเราต้องการก๊าซ เราต้องการก๊าซไม่ใช่เหรอเอา headquarter ให้เขาไปเลยแต่ขอเราเป็นผู้บริหารคนแรกเนี่ยท่านก็กล้าที่ตัดสินใจแล้วท่านตัดสินใจโดยไม่มี ผลประโยชน์ส่วนตัวอยู่ในนั้นท่านมองใน global view ว่าผลประโยชน์ของประเทศอยู่ตรงไหนนะ ส่วนเรื่องการแบ่ง 50-50 เนี่ยถ้าเรามัวแต่ไปคิดน้อยหยุมหยิมหยุมหยิมว่าจะต้อง 50 ทุกเรื่องเนี่ยมันก็ไปไม่รอดอีกเราไปตั้งออฟฟิศที่นู่นจะซื้อยางลบดินสอหรือแม่บ้านมากวาดบ้านมันต้องจ้างคนของเขามันไม่ใช่ว่าต้องเป็นคนไทยหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ต้องดูว่าเหมือนผู้นำเรามองว่าอย่าไป nitpicking มากนะเพราะฉะนั้นเราต้องการก๊าซเพราะเราประเทศเราขาดก๊าซเนี่ยเราเอาก๊าซขึ้นมาเนี่ยมันได้ประโยชน์
MOU ฉบับนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่ต่ำกว่า 22 ปี ซึ่งตลอดมาฝ่ายไทยเผชิญความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เปลี่ยนผู้นำไปหลายคน ขณะที่กัมพูชามีนายกรัฐมนตรีฮุนเซนครองอำนาจยาวนานถึง 38 ปี ถึงแม้ในปัจจุบันจะได้ส่งไม้ต่อให้ฮุนมาเนตลูกชายขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แต่นโยบายของกัมพูชาก็น่าจะยังชัดเจนไม่ได้ต่างจากเดิมมากนัก